Yaya ไปถ่ายแบบกันเอ้า เอ้า
อ๋อ
พี่จ๋า
ไม่ใช่เออพี่พี่จ๋าเองพี่จ๋าเอง
เอ้า แล้ว
ไม่ไม่พี่แบบว่ามาเตรียมแต่งหน้าเผื่อน้อง Yaya มาไม่ทัน
เออ
เอา
เอ้า
โอ้โห อดเลย
ที่เห็นสายเชิญและนางฟ้ากำลังถ่ายแบบอยู่เนี่ย เป็นการถ่ายแบบให้กับนิตยสาร Oops ฉบับครบรอบ เจ็ด ปีค่ะ งานเนี้ยทั้งคู่เลยจัดท่าโพสให้แฟนๆ Oops ได้ยิ้มกันแบบเนี้ย เห็นแล้วน่ารักอะ
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
โอ้วันนี้สนุกมากเลยฮะ
อืม
happy
ใช่
ค่ะ
ครบรอบเจ็ดปีอะไรเงี้ยครับอืม
ครับผม
วันนี้สนุกค่ะสนุกค่ะก็แกล้งกันไปแกล้งกันมา
อืม
ยิ้ม
อืม
ร่าเริงนะเนาะถ้าสมมติว่าเราอ่านนิตยสารอุ๊บหรือว่าเห็นอะไรของอุ๊บเนี่ยเรานึกถึงอะไรเราคิดถึงอะไรเอ่ยนึกถึง
ใช่
เรานึกถึงสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ
อะไร เออ
อุ๊บไว้ก่อน
อ่า
อุ๊บไว้แค่หน้าปกแต่ข้างในเนี่ยมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่แบบว่าไม่อุ๊บเลยที่พร้อมที่จะแบบอ้าปากกว้างให้กับคนที่แบบว่าเป็นแฟนๆหนังสือได้รับรู้ข่าวสารกัน
เนาะ โอ้โห นะ ชีวิตเราเนี่ยมีอะไรเกี่ยวข้องกับเลขเจ็ดบ้าง
ก็นอกจากครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เจ็ดได้ลงปกกับอุ๊บแล้วนะฮะก็
ครับ
ผมเองก็เกิดวันที่สิบเจ็ด
เฮ้ยโอ้โห
ธันวาคม
เหรอฮะ
ครับผม
เบอร์เจ็ดเป็นเบอร์ที่ เบอร์โชคดีของครอบครัวค่ะ
อื
โอ้โห
ม
โดยเฉพาะหนูกับพี่สาวค่ะ
Happy Birthday นะครับนิตยสารนะครับอุ๊บครับแล้วก็ขออวยพรให้กับนะผู้บริหารบุคลากรแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยนะครับผม
ครับได้เลยยาก
ใช่ค่ะ Happy Birthday ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆ ยอดขายดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น